เจริญพรเจริญพรพอดี ปู่ว่าจะปล่อยตั้งหลายงวดแล้วมั่นใจไม่มั่นใจแล้วทีนี้ ดูที่งวดนี้ ถ้ามันมาฝืน เลขไอ้ดับมาได้เนี่ยมันไม่ธรรมดาก็เลย มั่นใจว่างวดนี้มันมาแน่นอน
ดับเหรอครับ งวดเมื่อกี้ดับหลุดแล้วครับปู่
ไม่ใช่ ดับหลุดนะที่6 ปีนะเพิ่งจะหลุดเนี่ยตายหาขนาดก็เลยเอามาผสมผสานกับสูตรใหม่ที่
โอ้
เฉพาะสูตรล่างโดยตรงที่ส่งให้โอปอดูเนี่ย
ครับ
เมื่อทำมา3 งวด ทำมาลองดูงวดแรกมันก็เข้า00
ครับ
แต่งวดที่สองก็เข้า38ว่าจะปล่อยงวด เมื่อกี้งวดที่ผ่านมามันมาติด หนึ่งดับเอาติดเลขดับเราเว้ยไม่ยังไม่ปล่อยดีกว่าถ้ามึงเผืนออกมากูปล่อยแน่งวดหน้า ก็เลยตัดสินใจปล่อยไง
อ๋อมัน
ล่างอย่างเดียวไม่ต้องกลับ12 หางเนี่ย
ครับงวดนี้ใช่ไหมครับปู่
มันจะงวดนี้แหละแต่มันไม่ใช่12หางทุกงวดนะ
ครับ
บางครั้งถ้าสมมุติว่าอย่างสมมติว่าเราได้หลักสิบมาศูนย์มาอย่างเงี้ย หลักศูนย์มันมีแค่00มี02 04 06เท่านั้นเองมีสี่ตัว
ครับ
แม้อย่างหลักสามก็มีสาม อย่างหลักอะไรอ่ะเดี๋ยว ดูนี่ก่อน
อันนี้สูตรใหม่เหรอครับปู่
อย่าง เป็น สูตรใหม่แต่เอาสูตรเก่าเอาสูตรเก่ามาเป็นเกณฑ์ไง
เอามาผสมกันใช่ไหมครับ
ใช่เอาสูตรเก่ามาเป็นเกณฑ์ปู่คิดตั้งนานแล้วว่า
เคยออกช่องหรือยังครับปู่ครับสูตรนี้
เออ ยังไม่ออกไม่ออกไม่เคยออกที่ไหนมีออกเธอคนเดียว
อันนี้ครั้งแรกเลยใช่ไหมครับปู่
ใช่ใช่
สูตรเนี้ยนะ
ไม่เคยไม่ออกเคยออกใครที่ไหนไม่เคยปู่ตั้งนานแล้วไม่เคยออกใครเลยก็มีแต่ออกโอปอคนเดียว
โอ้ครับผมครับ
นะเดี๋ยวนะ
ครับ
อย่างเลขศูนย์มีอยู่สี่หางถ้าเราได้หลักสิบคือเราค้นหาหลักสิบมาหลักสิบนี้งวดนี้ก็เอามาจากสูตรเดิม
ครับผม
ก็สูตรมันได้9กับ3ใช่ไหม มันก็เลยหลักสามเนี่ยมันก็มีตั้ง30 31 33 36 37 38แล้วหลักเก้า มันก็มี90 91 92 94 95 96มันก็เลยเป็น12หางแต่ถ้าเป็นหลักศูนย์นี่มันมีแค่สี่หางหลักหนึ่งมีสี่หาง
ครับ
หลักสองมีห้าหาง
ครับ
หลักสี่มีสี่หางเลขหลักห้ามีสี่หาง
ครับ
หลักหกมีห้าหางหลักเจ็ดมีสี่หางหลักแปดมีแค่สามหางเอง
อ๋ออันนี้คือสูตรใช่ไหมครับปู่
หลักเก้ามีหลักเก้ากับหลักสามนี่ได้หก
ครับ
คือปู่มีตารางสำหรับ ตารางสำหรับ สำหรับเลขล่างอย่างเดียวไม่ต้องกลับ
อันนี้คือล่างใช่ไหมครับปู่
ไม่มานานแล้ว นี่คือล่างนะ ดูมันเข้านะปู่ทำดูเอ้า00มันก็เข้า
ครับ
มาหลักสามก็ดูมันมี30 31 33 37 33 36 37 38นะมันก็เข้า
ครับ
แล้วก็มาหลักหกมันมี61 62 64 66 67มันมีห้าหางเองแต่ปู่ยังไม่กล้าออกไงมัน
อ๋อ
on air ออกไปเนี่ยมันคนจำนวนมากฟังเราเป็นทุกข์ใจนะ
ครับ
แค่บางคนก็เราก็วันนี้อันปู่ไม่ได้ถือสาหรอกคือว่า บางคนแล้วมาหวยมาเข้าก็ ส่งภาพน้ำตาอะไรมาโอ้ยมันเราเป็นพระเราก็สะดุดใจ <laughs> มันก็เป็นเรื่องธรรมดาเนาะ
<laughs> ครับแต่ว่าวันนี้จะเอาชุดนี้มาออกเลยใช่ไหมครับปู่
เอาชุดเก่าก็ออกชุดเก่านั่นน่ะ12หางนั่นเป็นทั้งบนทั้งล่าง
ครับ ครับ
มันเดี๋ยวนี้มันเพี้ยนไปเป็นบนซะมากกว่าแล้ว
โอ้โหจากล่างไปเป็นบนแล้ว
แต่ทีนี้ชุดนี้เป็นห้างเป็นล่างโดยตรงเลยเนี่ย
ครับแต่
ล่างอย่างเดียวที่สำคัญมันไม่ต้องกลับนะโอปอ
ครับผม
มัน12หางมันก็โอเคนะ12หาง ที่ไม่ต้องกลับเนี่ยงวดนี้นะ
ล่างใช่ไหมครับปู่
ใช่ล่างล้วนๆเลยไม่ต้องกลับด้วย
ล่างล้วนๆเลยครับ
ใช่ไม่ต้องกลับเลย
งวดนี้มีตัวไหนบ้างครับปู่ครับ
นะ
พร้อมแล้วครับผม
เอาหลักสาม เอาหลักสามก่อนนะพร้อมแล้วยัง
ครับ ล่างใช่ไหมครับปู่
ล่างอย่างเดียวล่างล้วนๆไม่ต้องกลับ
ครับหลักษาไอ้วิ่งอะไรครับงวดนี้
วิ่ง3ล่างกับ9นั่นแหละ
3กับ9ล่าง
คือหลักสิบนี่ปู่ก็เอามาจากสูตรเดิม
ครับผม
หลักสามก็จะมีพร้อมหรือยัง
พร้อมแล้วครับ
30
30
31
31
33
33
36
36
37
37
38
38
มีหัวแต่ว่างวดนี้ หลักสูตรดับมันดับ7นะ
ดับ7ล่างใช่ไหมครับปู่
ใช่ ล่างดับ7ล่างแต่ถ้า สมาชิก ท่านใดอยากจะ ลองก็อย่าลองเยอะก็แล้วกัน
ครับอยู่ไหมปู่งวดนี้
มัน จะเหมือนงวดที่แล้วอ่ะ มันฆ่าปู่งวดที่แล้วงวด61อ่ะ
<laughs> เสียชื่อเลยนะปู่เนาะ
หายเลย 6 ปีเพิ่งโผล่ไม่ปู่ไม่ได้ซีเรียสมันก็ดีเหมือนกันจะได้เป็นจะติดเป็นคติไม่ให้เราเหลืองไง
ครับผม6 ปีเพิ่งหลุดเนาะปู่เนาะ
นะ เพิ่งหลุดนะเพิ่งหลุดจริงๆเลยคืออย่างนี้60กับ90มันดังมากแล้วออกนอกเขตมันสามารถ
ครับ
จะทำได้นะเชื่อปู่เถอะ
ครับ ครับผม
นะ มันเป็นไปได้เนาะ
ครับ
ทีนี้เอาครบแล้วเอามาหลักเก้าช่างหัวมันผ่านไปแล้วพวกนั้น นะ
ครับ
มาหลักเก้ามันจะมี90
90
91
91 1
92
92
94
94
95
95
96
96
ทีนี้ จะอธิบาย9หลัก ปู่ว่าให้เน้นหลัก9เนี่ยเพราะว่างวดที่แล้วเนี่ยมันได้หลัก6กับหลัก0ใช่ไหม
ครับ
หลัก10ว่าทีนี้ปู่ ยืนยัน06เป็นหลักทีนี้มันกลับแล้วมัน เอา6มาเป็นหลัก10แล้วอ่ะ
ครับผม
แล้วงวดนี้ก็9อยู่ตำแหน่งเลข6ของงวดที่แล้วอ่ะ ปู่ก็เลยคอมเมนต์ว่างวดนี้ให้เน้นหลัก9หลัก10ภายใน5ตัวนี่6ตัวเนี่ย90 91 92 94 95 96เนี่ย
ครับ
ก็ให้เน้นกันแล้วกันแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นดวงคนมันไม่เหมือนกันอย่าเชื่อปู่มาก
ครับ
ให้เชื่อตัวเองให้เชื่อตัวเองด้วยสมมติว่าปู่เป็นแนวทางว่าปู่ให้9มามี9นี่เฮ้ยชอบปู่เน้นให้ก็คือ90 91 95 96นะ
ครับผม
แต่ทีนี้ว่าวันเนี้ยเดือนเนี้ยวัน10วัน5 ธันวาใช่ไหม
ครับ
แล้วก็รัชกาลที่9ใช่ไหมมันอั้นแน่นอนแหละ
ครับ อันนี้
ยังไงมันก็อั้น
อันนี้คือล่างใช่ไหมครับปู่ล่างอย่างเดียว
อั้น ล่างอย่างเดียวล่างอย่างเดียวล่างอย่างเดียวแต่ถ้าใครจะทุ่มก็ทุ่มแต่ปู่ว่ามันอั้นแต่ว่าสำหรับปู่เนี่ยปู่คิดว่างวดนี้ยังไม่ออกมันจะมาออก90แทนไหมงวดที่แล้วมันดังกับ91อ่ะ
ครับผม <laughs>
แล้วก็94 94กับ96เนี่ย น่าสนใจอ่ะ
มีเน้นไหมครับปู่ ปู่มีเน้นให้ FC ทุนน้อยไหมครับ
เฉพาะล่างเหรอ
ล่างครับผม
เอ้าถ้าจะเชื่อปู่ก็เน้น90กับ94แล้ว
90กับ94หลักสามแล้วครับปู่
90กับ 94หลัก3ขอปู่ขอเน้น30กับ36เพราะ 38มันออกไปแล้ว
30 30กับ36เนาะ
ใช่ มีแค่นั้นหลัก3
กลับ ไม่ต้องกลับใช่ไหมครับปู่
ไม่ต้องเลยไม่ต้องเลยเนี่ยดูเนี่ยดูอยู่เนี่ยมันออกตรงๆเลยเนี่ย
ครับ
ปู่ทำด้านหลังดู ตั้งแต่00มันก็ออกตรงเดะแล้วมางวดต่อมาก็38ออกตรงเดะ
ครับ
แล้วมางวดที่แล้วก็61ตรงเดะ
ครับ
ไม่มี16
โอ้แสดงว่ามันเข้าหลายงวดเลยใช่ไหมครับปู่ชุดสูตรนี้ครับ
นะ เข้ามา3งวดแต่ปู่เงียบอยู่ไงปู่ไม่กล้าปล่อยออกไปมัน on air มัน ก็ แค่ งวดที่แล้วก็มีคนถูกอยู่มั่งแหละถูกโต๊ดอ่ะถูกไอ้เนี่ย
ครับครับ 34
ถูกวิ่ง
สาม
มันโอ้วิ่งมันเข้าข้างบนข้างล่าง
สาม
แล้วคนหนึ่ง
สี่ปู่ก็เข้าครับ
ถ้า34ก็ถือว่าเข้า
ครับ
แต่มัน
ส่วนคลิปบนคลิปเลขหลักร้อยเป็นคลิปหน้าใช่ไหมครับปู่ให้ปู่คำนวณก่อนชัวร์ๆก่อนเนาะปู่เนาะ
ได้ได้ ได้เลยได้เลยไม่มีปัญหา
ก็คือคลิปนี้คือเป็นคลิปล่างใช่ไหมครับปู่เพิ่งมาเปิดเผยเป็นครั้งแรกเนาะ
ใช่ใช่ เปิดเผยครั้งแรกเลยแล้วมันทำดูมันเข้ามา3 งวดแล้วไม่กล้าปล่อย
ครับผม
นี่งวดนี้ปล่อยแล้ว
ครับสำหรับ FC
แล้ว ไม่ต้องกลับ
สำหรับ FC ที่อยากจะร่วมบุญกับหลวงปู่ก็สามารถทักหาหลวงปู่ได้นะครับผม
โอ้ได้เลยได้เลยโทรมาที่เบอร์นั่นแหละ
เบอร์ปู่เบอร์อะไรครับผม
064
ครับ
435
ครับ
1957
ครับผม
เป็นเบอร์ add ไลน์ด้วย
ครับคือตอนนี้ปู่ก็กำลังสร้างอะไรนะครับสร้างอุโบสถเหรอครับผม
สร้าง มาคือจะเปลี่ยนหลังคาโบสถ์
จะเปลี่ยนหลังคาโบสถ์
มันเก่ามาก
ครับ
ถ้าหน้าฝนนี่หลวงปู่น้ำหยดใส่หัวหลวงปู่แล้ว
นะ <laughs>
มันจะพังลงมาเมื่อไหร่ยังไม่รู้หลวงปู่
ครับ FC ก็โทรหาเยอะอยู่นะครับปู่
ส่งให้ก่อน โอ้มันเกือบ300 คนแล้วมั้งเดี๋ยวนี้
สาธุครับปู่เนาะ
ในไลน์อ่ะ
ครับผม เราก็ลองทักหาปู่ดูได้นะครับปู่เดี๋ยวลูกจะตามเลขบนอีกทีนะครับปู่นะ
โอเค ได้ได้ได้บนไว้ทีหลังก็แล้วเอานี่เดี๋ยวก่อนมันไปก่อนมันชัวร์มัน
เดี๋ยว
ค่อนข้างจะชัวร์นะแล้วก็ทุนตรงมันดีตรงที่ว่าย้ำว่าไม่ต้องกลับเนี่ย
ครับผม โอ้ย้ำว่าไม่ต้องกลับ
ไม่ต้องกลับแล้วก็ไม่ต้องไปบนด้วย
ครับผม
อย่าไปเอาบนด้วยเอาแต่ล่างอย่างเดียวล้วนๆเลย
ล่างๆอย่างเดียวล้วนๆเลยนะครับครับอันนี้ก็เป็นแนวทางนะครับเนาะเป็นแนวทางของหลวงปู่นะครับ
12 หาง
FC ครับผมส่วนชุดบนนะครับเดี๋ยวให้ปู่คำนวณชัวร์ๆก่อนนะครับแล้วก็เลขวิ่งหลักร้อยเนาะครับจะเป็นตัวไหนนะครับแต่ที่ได้ยินคร่าวๆมามี0กับ1นะแต่ว่ายังไม่การันตีว่า ใช่เป๊ะๆหรือเปล่านะครับเดี๋ยวใกล้ๆวันก่อนดีกว่านะครับจะเป็นตัวนี้ไหมนะครับยังไงก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับอันนี้เป็นปู่ที่ว่าส่งลูกเรียนจบปริญญาเอกนะครับอันนี้เป็นชุดล่างนะครับเป็นชุดล่างไม่ต้องกลับนะครับเป็นครั้งแรกนะฮะที่ปู่ได้มาเปิดเผยนะครับผม คือล่างไม่ต้องกลับคือเข้ามาแล้ว3งวดนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับผมทางช่องก็เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับไม่สนับสนุนในการเล่นการพนันทุกชนิดนะครับผมครับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ